อยากกินตำ อยากกินป่นปลาขี้โก๋ไหมคะ ใส่หยัง
ใส่กระเทียมจ้า
กระเทียม
จ้า
บักพริกกระเทียม แล้วพระเอกมันเด้ปลาขี้โก๋ ปลาขี้โก๋หรือว่าเอิ้นว่าปลานักเลง เอ้า ตำไปแม่ มันเค็มอยู่แล้ว บ่ต้องใส่หยังหลายเด้อ คิดอยาก เพราะว่าใส่น้ำตาลหลายๆ ผงชูรสจักห่อใหญ่ๆ ผงชูรสมีบ่ล่ะ
ใส่ไปแล้วจ้า
ใส่หลายเค็มหลาย ใส่หน่อยเค็มหน่อย นะคะ มองนะคะ มองนะคะ น้อง ฝา เนี่ย นี่คือป่นปลาขี้โก๋หรือว่าปลานักเลง แล้วผัก ผัก ผักหลายๆ เขี่ย กระเทียม
ไม่ได้ซื้อจ้า
เนี่ย พระเอก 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 พระเอกเนี่ย พระเอกเนี่ย เนี่ย พระเอกเราเนี่ย นี่คือปลานักเลง หรือปลาขี้โก๋ <laughs> ผักบ่ มันมีความเค็มอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว ห้ามใส่น้ำปลาเลย มันจะน้อยเดียวเด้อ ไตสิวาย นี่จ้ะ ตำจ้ะ ตำ น้ำตาลตัดลงไปจ้ะ อันฟงลงหั่น
เก็บใส่ครกคือเก่าจ้ะ
<laughs>
ฟงลงหั่น เฮาก็เก็บใส่ครกคือเก่าจ้า เก็บจ้ะ เก็บจ้ะ
เว้ยเอามาเสียดายแท้เบิ่งดู
พออัน พอเผลอตาเฮาก็เก็บเลยจ้ะ บ่เป็นหยัง
โอ้ย เสียดายให้ เสียดายตอนนั้นแหม อัน
จ้ะ
บ่ก็ได้
พอเผลอตาคนเฮาก็
อันนี้มันก็ถืกหลักโรงพยาบาลอยู่ บ่ต้อง บ่ปานใดดอก บ่ต้องถืกหลักอนามัยก็ได้ เพีย ปลาขี้โก๋นี่มันมีความเค็มในตัวมันแล้วเนาะ เออ มันเค็มมาตั้งแต่แรกๆ คือจั่งใดวะ หรือว่าเขาใส่เกลือวะ
เอาอันใหม่ๆ มันใส่อีกจักหน่อยจ้ะ
<laughs> มันกรอบๆ
จ้ะ มันจั่งกรอบจ้ะ
อันนี้ตาม กินตามแบบอยากอะ อยาก แล้วสูตรไผสูตรมัน อันนี้สูตรคิดว่า ป่นปลาขี้โก๋
ลองซิมบ่จ้ะ
เนาะ
อ่ะ ลองซิมเบิ่งจ้ะ
มาค่ะ บ่ค่ะ บ่ อ่ะ โอเคค่ะ
อ่ะ ซิมโลดจ้ะ
สิเผ็ดไหมคะ ได้อยู่ค่ะ
โอเคจ้ะ
น้ำตาลตัดลงไปค่ะ น้ำตาล
น้ำตาลบ่จ้ะ
ผงชูรสใส่หลาย
ผงชูรสใส่แล้วจ้ะ น้ำตาล
บ่ ใส่อีก ใส่อีก น้ำตาลใส่อีกค่ะ
เอาล่ะ
น้ำปลาแดกใส่จักหน่อย อย่าใส่หลาย เพราะว่ามัน
ใส่ปลาแดกนำบ่จ้ะ
ใส่นิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่นค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
อันนี้มันมีความเยอะ แต่ว่าอย่าใส่หลายเด้อค่ะ เพราะว่าปลาขี้โก๋มันมีความละมุนในตัวมันอยู่แล้ว แต่ว่าเสียดายตอนนั้นแหละนั่น
บ่เป็นหยังจ้ะ
บ่เอาติค่ะ
บ่เอาจ้ะ
บ่เอาก็บ่เอาค่ะ เอาแล้วล่ะติ
จ้า
โอ้ย มันคือสิแล้วเร็วแท้
แล้วล่ะจ้า
ค่ะ แซ่บ ว่าแต่มีผงชูรส ผงชูรสใส่เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยจ้ะ ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ
เนี่ย นี่คือป่นปลาขี้โก๋ เอาบักนาวใส่บ่นี่
บ่ต้องใส่จ้า
บ่ใส่
จ้า
เออ กินก็กินจ้า นี่คืออาหารเที่ยงนะคะเนาะ อาหารเที่ยงพี่อ้อน
โอเค
อาหารเที่ยงพี่อ้อน
จ้า
เนี่ยค่ะ มาค่ะ มา มา กินส่ำนี้ล่ะค่ะ ส่ำนี้แล้วค่ะ กินส่ำนี้ล่ะ บ่กินหลาย นี่ค่ะ ป่นปลาขี้โก๋ อยากค่ะ ตำซื่อๆ บ่มีแบบแผนอิหยังดอก นี่ ผงชูรสว่าแม่น 3-4 ช้อนพุ้นล่ะค่ะ มาค่ะ กับนี่ค่ะ มา มา ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง มา